สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะวันสำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็เรามาวาดรูปรูปของ บียอนเซ่กันต่อนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ครูก็จะมาวาดผมนะคะ มาระบายผมให้ชมกันต่อนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้ก็ลองย้อนไปดูคลิปที่แล้วนะคะ เราจะได้ดูตั้งแต่วิธีวาดเริ่มต้นเลยนะคะ มีที่มาที่ไปยังไงนะคะ เราเราก็จะได้เรียนรู้นะคะ วิธีการวาดแบบไม่ตีสเกลนะคะ การวาดแบบใช้เส้นอิสระนะคะ ให้ทุกคนได้มีความกล้าหาญและมั่นใจนะคะ ในการลากเส้นนะคะ เมื่อเรามั่นใจในการลากเส้นนะคะ มันก็จะไม่เป็นปัญหาอะไรเลยนะคะ เราก็สามารถที่จะวาดรูปได้ไม่ยากนะคะ ครูก็ลงช่วงผมต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเกลี่ยตรงตรงช่วงคอกันก่อนนะคะ ใช้ paper stump นะคะ เกลี่ยส่วนตรงนี้นะคะ เราต้องการเน้นช่วงต่างหูขึ้นมานะคะ ขอบสีขาวนะคะ ต่างหูขอบสีขาว ก็จะระบายนะคะ ให้เข้มเลยนะคะ ช่วงช่วงผมนะคะ เราลงก็ใช้ดินสอ กด สี่ บี นะคะ ลงในการวาดนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็จะดูสวยกว่าเมื่อวานนะคะ <laughs> เมื่อวานก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานนะคะ สวยกว่าเมื่อวานเพราะว่าเรายังไงคะ เราวาดให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะดูครบองค์ประกอบนะคะ ก็จะดูสวยกว่าเมื่อวานนะคะ <laughs> เมื่อวานยังวาดไม่เสร็จนะคะ ก็เลยยังไม่ครบองค์ประกอบเท่าไหร่นะคะ ยังดูไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรใช่ไหมคะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวครูก็มาลงให้เรียบร้อยเลยนะคะ เราก็พยายามใช้เส้นนะคะดูวิธีการวาดนะคะ การลากเส้นนะคะ การใช้มือ การใช้ข้อมือนะคะ ไปด้านไหน การใช้เส้นไปมา เราก็ทำให้เราสามารถที่จะ ใช้ข้อมือนะคะของเรานะคะ ในการวางสำหรับการลากเส้นนะคะ ครูก็จะลงให้ช่วงช่วงผมนะคะ ช่วงผมก่อนนะคะ ลงให้เข้มนะคะ ส่วนไหนเข้ม ส่วนไหนเป็นน้ำหนักเทานะคะ เราก็ลงเบาๆนะคะ น้ำหนักเทาแล้วก็ระบายเบาๆนะคะ ช่วงที่เป็นสีขาว เราก็เว้นไว้นะคะ เว้นไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราอาจจะใช้เทคนิคยาง ยางลบนะคะ ยางลบปาดก็ได้นะคะ ได้สองแบบนะคะ ในการวาดเว้นแสงเงาผมไว้นะคะ นี่นะคะ เราก็ลงช่วงผมนะคะ ช่วงผมลงให้เสร็จเลยนะคะ เก็บรายละเอียดกันให้เรียบร้อยนะคะ ในคลิปนี้นะคะครูก็จะมา วาดให้ชมกันต่อนะคะ ตรงนี้จะเว้นนะคะ เว้น อ่ายางลบออกมาเยอะเกินก็จะแบบนิ่มนะคะ อืม นี่นะคะก็ลง ดูเส้นนะคะ ลักษณะเส้นผมนะคะ เป็นยังไงนะคะ เป็นวง เป็น เส้นที่ออกมาจากกลุ่มผมนะคะ ที่เป็นกลุ่มก้อนนะคะ ค่อยๆวาดให้แลเงานะคะ แลเงา ให้ผมดู เอ่อ เหมือนเซตมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ จากนั้นเราก็มาใส่แสงเงาช่วงแขนนะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ ให้ดูเดี๋ยวกูจะมาวาดช่วงมือกันนะคะ ช่วงมือนะคะ ลากช่วงมือ ช่วงนิ้วหัวแม่มือนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเล็บ ช่วงนิ้วมือ นี่ก็เป็นนิ้วก้อยนะคะ หัวแม่มือแล้วก็นิ้วชี้นะคะ ลงมานะคะ การจับ นี่ก็จะเป็นเล็บของนิ้วกลางนะคะ นิ้วนางนะคะ สังเกตนะคะ นับนิ้วให้ครบด้วยนะคะ อืม นี่ก็เป็นกำไลนะคะ กำไล กำไลแล้วก็ลากนะคะ ให้เป็นเส้นนี่นะคะ แค่จากนั้นเราก็ลงแสงเงานะคะ ลงแสงเงาให้เข้มนะคะ แล้วก็เกลี่ยด้วย paper stump นะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ ลายผ้านะคะ เราก็ลงไปเลยนะคะ ครูก็จะลงช่วงที่เป็นสีดำนะคะ ลายผ้านะคะ แลเงาช่วงลายผ้านะคะ ลงระบายให้เข้มเลยนะคะ ช่วงลายผ้า น้ำหนักเทา น้ำหนักขาว และดำนะคะ ช่วงไหนที่เป็นสีดำนะคะ เราก็ลงระบายให้เข้มนะคะ ครูก็มาไกด์ไลน์นะคะ วิธีการวาดนะคะ ให้ทุกคนได้ดูวิธีการลากเส้นนะคะ เราอาจจะคิดว่าเราไม่ได้อะไรกลับไปเลย ใช่ไหมคะ แต่อยากให้ดูวิธีการลากเส้นนะคะ การลากเส้นให้มั่นใจนะคะ มันมันเป็นโรคติดต่อหรือเปล่าคะ เคยเคยเห็นไหม ถ้าแบบ ยิ้มแล้วเราก็จะยิ้มตอบทันที <laughs> อันนี้ไม่ใช่โรคติดต่อ <laughs> หมายถึงว่า สมมุติว่า ดูครูปูวาดใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราครูปูคิดว่า พอเราไปจับดินสอนะคะ เราอาจจะแบบลากเส้นขึ้นมาแบบ อย่างกล้าหาญได้เลยนะคะ อาจจะเป็นไปได้นะคะ เหมือนกับว่า เออ มาดูวิธีการวาดแล้วก็ ครูก็อยากถ่ายทอดแบ่งปันนะคะ ทักษะนะคะ ให้ทุกคน กล้าที่จะลากเส้นนะคะ พอเราดู คนอื่นวาดเนี่ย ถ้าเขาลากเส้นแบบ เฮ้ย เราอยากลากเส้นแบบนี้บ้างนะคะ เป็นไหมคะ เราอยากลากเส้นแบบนี้นะคะ เราก็ต้องจับดินสอมานะคะ มาฝึกลากเส้นด้วยนะคะ ก็จะทำให้เรา มีทักษะนะคะ ง่ายขึ้นนะคะ มีทักษะในการ วาดที่ง่ายขึ้นจากการที่เราได้ฝึกฝนในการฝึกลากเส้นนะคะ นี้ก็ลงช่วงลายผ้านะคะ ลายผ้า ลงให้ดูเอ่อ เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่าง ต้องใช้เวลาในการลงลายผ้านะคะ แต่ครูก็จะลง หลักๆให้ ชมกันนะคะ นี่คือการเกลี่ยแสงเงานะคะ เกลี่ยแสงเงาเพื่อให้แขนดูกลมกลึงนะคะ เราอาจจะเน้น เน้นช่วง นี้อีกนะคะ แล้วก็ใช้ paper stump นะคะ เกลี่ยนะคะ เพื่อให้ผิวดูเข้มขึ้นมานะคะ แสงเงานะคะ นี่นะคะ ทั้ง ตรงนี้จะไม่ ไม่ขึ้นมานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ระบายให้เข้มแล้วก็เกลี่ยด้วย paper stump นะคะ ช่วงพลีทนะคะ เราก็จะลงเส้น ต้องใช้ วาดแบบ ใช้เวลานะคะในการวาดนะคะ ครูปูว่าจะวาดให้ ดูกันเป็น หลัก หลักๆนะคะ วิธีการ ลากลายผ้านะคะ การลากเส้น ให้เรามั่นใจในการลากเส้นเข้าไว้นะคะ ที่เขาบอกว่าพรสวรรค์ ไม่สำคัญเท่ากับการ ขยันฝึกนะคะ ใช่ไหมคะ พรสวรรค์นะคะ ถ้า ไม่ขยันฝึกเราก็จะไม่พัฒนานะคะ แต่ถ้าเรายังวาดไม่เก่ง แต่เราสวาด ขยันในการฝึกฝนนะคะ เราก็สามารถก้าวหน้าได้นะคะ ทุกคนก็ถ้าชอบวาดรูปก็ มา ฝึกวาดนะคะ ฝึกวาดกัน อันนี้แบบสไตล์ลายเส้นอิสระนะคะ อยากให้ทุกคนฝึกลายเส้นอิสระ ลองฝึกดูนะคะ เอ่อ ต้องใช้เวลานะคะในการ วาดมากๆเลย ลายผ้านะคะ วันนี้ครูปูวาดให้ดูประมาณนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลานะคะในการ วาดนะคะ เดี๋ยววาดผมให้เสร็จนะคะครูจะวาดลงไว้ในชุมชนนะคะ เพราะว่าลายผ้าต้องใช้เวลา ในการ วาดมากเลยนะคะ เวลานะคะต้องใช้เวลาในการวาดนะคะ เดี๋ยวเรามา รับชมกันใน ชุมชนนะคะในโพสต์นะคะ โพสต์กูจะโพสต์ภาพ ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไว้ให้แต่ ช่วงลายผ้าก็ ลงไปให้ ได้ พอเข้าใจโดยสังเขปนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรา มาเน้นผิวสีนะคะ ผิวสีแรงเงาผิวสีกันก่อนนะคะ ช่วงขานะคะ ช่วงขาช่วงเข่านะคะ เราก็มาเน้นช่วง ขาช่วงเข่า ไว้ก่อนนะคะ ส่วน รายละเอียดของลายผ้านะคะครูปุ๊กก็ขอ เอ่อ ไปทำนอกคลิปแล้วกันนะคะ เพื่อที่จะได้ ต้องใช้เวลานะคะ ต้องใช้เวลา อันนี้ก็จะ แรงเงาช่วงขานะคะ ช่วงขาช่วงเข่าให้ ชมกันก่อนนะคะ เราก็จะได้ รู้วิธีการ แลเงานะคะ เพื่อให้ ดูเข่านูนออกมานะคะ เข่านูนออกมาแล้วก็ต้อง ใช้แสงเงานะคะ ลงใต้เข่าแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เพื่อให้เข่าดูนูนออกมานะคะ ตัดเส้นนะคะ เน้นช่วงขาขึ้นมา นี่เป็นช่วงขานะคะ แรงเงาเป็นลักษณะนี้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูปูมา วาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ จะเก็บรายละเอียดลายผ้าไว้แล้วก็จะโพสต์เป็นภาพนิ่งไว้ให้ดีกว่านะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะทุกคน หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ ลงให้ชมกันประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ อย่าลืมฝึก แรงเงาช่วงขาด้วยนะคะ อืม นี่ก็ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ